และที่มีข่าวว่าเขมรบอกว่า บริษัทแซฟเนี่ยไม่ยอมขายกริพเพนให้ไทยนะ นี่ เอากริพเพนลำจริงมาถึงที่ขายหรือเปล่าฮะ เขามาตั้งในบูธที่เมืองไทยที่เมืองทองเนี่ย ขายหรือเปล่าเขมรบอกว่าไม่ยอมขายขายหรือเปล่ามาถึงนี่อ่ะคิดดูเอานะ ว่าจะขายหรือเปล่าสำหรับใครที่ อยากมานั่งเครื่องบินกริพเพนอย่างนี้นะครับ ลองถามว่าขึ้นได้ไหม Can I try taking a flight?
You have to stand in the line on the other side.
อ๋อโอเค thank you ก็คือเขาบอกว่าต้องไปต่อคิวทางนู้นนะครับ งานมีตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 13ถ้าใครอยากนั่งกริพเพนลำจริงที่บินตรงมาจากสวีเดนนะครับ มาที่งานนี้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 13 เดือนนี้
โอ้โห โดนสวีเดน หักหน้าชนิดพังยับเยินเลยนะครับเขมร โอ้โห อุตส่าห์พากันตีข่าวปั่นข่าวสื่อเขมรนี่นะโอ้โห บอกว่า สวีเดนไม่มีวันที่จะขายกริพเพนให้ไทยอีกแล้ว นะครับ เพราะว่าไทยนั้นจะมารังแกเขมรว่าอย่างนั้น หลายสื่อนะครับตีข่าวปั่นกันมากตอนนั้น แต่วันนี้เวลานี้นะครับ ถึงตอนนี้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 13 เนี่ย สวีเดนเอากริพเพนมาถึงประเทศไทยมาโชว์อยู่ที่เมืองทองเลย คนไทยหลายคนไปสัมผัสนะครับ เพราะฉะนั้น เขมรก็หน้าแตก ชนิดมองไม่รับเย็บอย่างแน่นอนนะครับ ปั่นยังไงก็ปั่นไม่ขึ้น เพราะว่าประเทศไทยกับ สวีเดนก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้วเนาะ มีการคบค้าสมาคมกันมานะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีมิตรประเทศ เยอะมากครับทุกคน ประเทศมหาอำนาจไทยเองก็มีมิตรอย่างอเมริกาเองไทยก็ซื้อ F16 ได้ ลองเขมรจะไปซื้อดิ F16 ไม่ได้นะ ซื้อไม่ได้นะ เขาไม่ขายให้ เพราะว่าการซื้อ F16 เนี่ยต้องมีการ เขาต้องมาฝึกทหารอีก ฝึกนักบินให้อีก ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากอะแค่มีเงินยังไม่ได้ แล้วอีกอย่างเงิน จะเพียงพอในการซื้อหรือเปล่า F16 ลำหนึ่งนี่เท่าไหร่ เนาะ เหมือนกัน ซาบสวีเดนเองก็กิฟเพนเอง ก็ราคาไม่ใช่น้อยๆฮะ ถ้าจะมองว่าไทยเป็นลูกค้าก็ระดับคุณภาพฮะ เพราะว่าอย่างประเทศรอบข้างเพื่อนบ้านเนี่ยนะ ถ้าไม่นับมาเลเซียเนี่ยก็ ยากที่จะมีศักยภาพในการจะไปซื้อเครื่องบินรบหรือว่าเครื่องบินขับไล่กิฟเพนเนี่ยของสวีเดนเนี่ยเพราะราคาสูง แต่ไทยนี่ซื้อเป็นฝูงๆฮะไม่ซื้อแค่ลำสองลำนะ และสวีเดนเองก็ ยินดีขายนะ ใช้คำว่าเอาอกเอาใจเลยก็ว่าได้เพราะว่า นำกริพเพนนี่มา ถึงประเทศไทยเลยมาโชว์ถึงประเทศไทยเลย ส่งมอบไปถึงที่ว่าอย่างนั้นครับทุกคนเนาะไม่ต้องไปตามง้อซื้อ อย่างสหรัฐเองเนาะ กว่าใครจะซื้อ เครื่องบินรบกับเขาเนาะเขาต้องดูประเทศด้วย ดูศักยภาพของชาตินั้นๆด้วย และที่สำคัญก็ต้องดูด้วยว่า ประเทศนั้น เป็นมิตรกับสหรัฐหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วซื้อได้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เขมรเองก็ อกสั่นขวัญผวาเถอะครับ ไม่ว่าคุณจะปั่นข่าวยังไงก็แล้วแต่ สวีเดนเขามองไม่เห็นแล้วครับเพราะไทยคือมิตรของเขาคิดดูขนาดสถานทูต ของสวีเดนเขายัง ยกเลิกเลยที่เขมร นะครับ เขามาตั้งที่ไทยแบบว่าให้ถ้าคนที่ไปในละแวกนี้ก็ ให้มาอยู่ที่ไทยนะ เนาะ สถานทูตก็อยู่ที่ไทยมีอะไรก็ติดต่อมาที่ประเทศไทยนี่ นั่น แล้วเรื่องอะไรเขาถึงจะไม่ขายให้ไทยล่ะ นะ ว่าแต่ไทยอยากซื้อหรือเปล่า อยากซื้อเขาขายให้ทันที เนาะ เรื่องเงิน ไทยก็ไม่ข้องขัดตรงไหนอยู่แล้วซื้อได้ นะครับ มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่ จะมาเอาใจเขมรนะ บอกเขมรบอกไม่ขายให้ก็ทำตามไม่มีทางเขาไม่ได้ยินเสียงด้วยซ้ำเนาะไม่ว่าสื่อเขมรตีข่าวประโคมข่าวเลยนะตอนนั้นนะเยอะแยะมากมายเลยนะ โอ้โหคนเขมรเองก็ออกมาแบบดีด้ากันใหญ่คิดว่าโอ้โหใช่ ไม่มีวันขายขนาดไอ้บอยมาหัวเราะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเขมร ไอ้สวีเดนไม่ขายให้ ไทยเป็นไงเขาไม่ขายให้หรอกมาหัวเราะเยาะเย้ย วันนี้เป็นไง ขายหรือเปล่าเนี่ยเขาขายไหม ยิ่งกว่าขายอีกครับ เอาประเคนให้ถึงที่เลย นะครับ ไทยไม่ต้องไปวิ่งง้ออ้อนวอนนะ คือเขาพูดคุยกัน นะ แล้วก็ตกลงกัน สัญญากันยังไงก็ขายให้อย่างแน่นอนก็คนไทยเอามาให้โชว์ให้ดูแล้วนะ ฮะอันนี้ไม่ได้เมคขึ้นมานะเรื่องจริงนะครับ เรียบร้อยฮะ นะเขมรเองก็เตรียมกลัวได้เลย ฝูงบินรบกริพเพนคงเป็นอะไรที่น่าเกรงขามไม่น้อยหรือยิ่งหย่อนไปกว่า F-16 อย่างแน่นอนเพลอๆอาจจะเป็นศักยภาพที่ล้ำสมัยกว่าด้วยอีกนะฮะ จะบอกให้ เพราะทั้งใหม่กว่า นะครับ เป็นฝูงใหม่กว่าแล้วก็ เทคโนโลยีรุ่นใหม่อีกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะกราบ นะฮะอมพระ สวดมนต์วิงวอนพอได้ยินเสียงกริพเพน เคยไปดูนะที่ดอนเมือง เร็วกว่าเสียงอะ เร็วกว่าเสียงฟึบ เสียงมาที่หลัง เครื่องบินไปไหนแล้วไม่รู้ นะขนาดพยายามจะถ่ายนะจะถ่ายคลิป ไม่ทัน ไม่ไหวยอมรับว่าเร็วมากนะ F35 กับกิพเพนบอกเลยนะตอนนั้นอะ ตามไม่ทันเลยคือถ่ายไม่ทันนะ หรือว่าอาจจะขับเร็วขับช้าหรือเปล่าไม่รู้เนาะไม่มีความรู้ด้าน เรื่องเครื่องบิน แต่ว่าที่เห็นนะที่รู้ วันนั้นพยายามถ่ายเลย วัน ครบรอบ80หรือว่า85ปีกองทัพอากาศไทยนี่แหละ นะ หรือ88ผมจำไม่ได้ขออนุญาตด้วยครับทุกคนขอโทษด้วย ก็พยายามถ่ายแต่ไม่ได้จริงๆสำหรับคันอื่นเนาะอย่างเช่นของจีนเอ่ยของอินเดีย บาจะถือว่าถ่ายได้แบบ จับภาพถือว่าบาจะเองก็มั่นใจตัวเองว่าสวยงามวันนั้นก็เพราะเราได้ภาพที่มันค่อนข้างที่จะงดงามเนาะหรือว่าการบินนั้นเนี่ยมันเกิดจากขับช้าขับเร็วหรือเปล่าไม่รู้ผมมีความรู้เรื่องนี้เนาะ ก็ แต่ที่รู้อ่ะมันถ่ายทันก็ถ่ายไม่ทันเนาะหรือว่าของสหรัฐไม่ได้เอามาโชว์ของไทยไม่ได้เอามาโชว์แค่มาให้ดูแค่นี้หรือเปล่าแต่ของอินเดียเขาจะโชว์แบบการแบบว่าโปรยสีเนาะ โปรยสีเป็นควันที่เป็นสี ของจีนก็เหมือนกันก็เลยถ่ายได้ถนัดนะครับ จะถามว่าเร็วมันก็เร็วเหมือนกันแต่มันจับได้มันเป็นไปเป็นฝูงนะครับ พอ F35 กับกิเพนบอกจะไม่ทันฟูอ้าวมีแต่เสียง ส่วนเครื่องไม่รู้อยู่ไหนเลยไม่ได้เลยวันนั้นได้แต่ที่จอดอยู่ตรงที่ สนามบินเนาะอันนั้นพอจอดไว้เราไปถ่ายได้ละเพราะเขาไปไหนไม่ได้แล้ว ก็ถึงบอกว่า ในเรื่องของเทคโนโลยีนี่ คือไทยเขาก็ล้ำสมัยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเลือกสรรสิ่งที่ ล้ำสมัยเหมือนกันนะครับถึงจะเหมาะสม ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่านี่คือ สวีเดนเขา ไม่ได้ทำตามที่เขมรปั่นหรือไม่ได้เคยง้อเขมรเลย นะครับแต่เขา แคร์ไทย ง้อไทยนะครับและก็เอาใจไทย ถึงที่นะครับ นี่แหละครับทุกคนที่สุดแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ เขมรหวังและตั้งใจเอาไว้นะครับแม้ว่าพวกเขาจะพยายามปลุกปั่น ประโคมข่าว ให้ สวีเดนได้เห็นนะครับ แต่สุดท้ายครับ สวีเดนเองก็ไม่ได้เลือกทำตามที่เขมรต้องการนะครับเพราะว่า สวีเดนเองก็ไม่ได้มีอะไรจะต้อง มานั่งเกรงใจ หรือว่าง้อเขมรนะครับแต่ว่า ประเทศที่พวกเขา ง้อและก็แคร์ก็คือประเทศไทยนะครับประเทศที่เขาอยากคบค้าสมาคมอยากเป็นมิตรนะครับ อยากสร้างสัมพันธไมตรีก็คือไทยไม่ใช่เขมรเพราะฉะนั้น เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น คือความตั้งใจระหว่างสองประเทศครับ ไม่มีเขมรเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนครับทุกคน สวัสดีครับผม